ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงของ ได้ดำเนินการตามปรัชญาสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอเชียงของ มุ่งการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามมาตรฐาน กศน.ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงของทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คัดเลือกให้ กศน.ตำบลริมโขง เป็น กศน.ตำบลต้นแบบพอเพียง กศน.ตำบลริมโขง ตั้งอยู่เลขที่ สองเก้าแปด หมู่ แปด ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยมีนายประจัน อินประสงค์ เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงของ มีนางเยาวเรศ พุทธเนตร ตำแหน่งครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป บุคลากรที่รับผิดชอบ กศน.ตำบลริมโขงประกอบด้วย หนึ่ง นาย Adul Innanjai ครู กศน.ตำบล สอง นายเสริมสกุล ติยะทะ ครูอาสาสมัคร กศน. สาม นายกบินช่วยไว้ ครู สสช.ห้วยตุ๊ และ สี่ นายนิวัฒน์ โนวิชัย ครู สสช.ห้วยสา กศน.ตำบลริมโขง มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ตลอดจนส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลริมโขง และมีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และการจัดการศึกษากศน.ตำบลสี่รูปแบบได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลริมโขง สอง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล สาม ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต และ สี่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศน.ตำบลริมโขง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนใน กศน.ตำบล และบูรณาการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีแผนปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับนโยบายของสถานศึกษา ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน เครือข่าย ในการจัดทำประชาคม เพื่อนำผลการประชาคมมาวางแผนการจัดกิจกรรมอย่างเหมาะสม และสอดคล้องต่อความต้องการของชุมชน มีการประสานงานกับผู้นำชุมชน เครือข่าย แกนนำ เพื่อบูรณาการกับกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ทรัพยากรของชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ กศน.ตำบล ได้ดำเนินงานตามเกณฑ์ที่ได้มีการประชุมบุคลากร ในการดำเนินกิจกรรมทุกกิจกรรม รวมทั้งมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษา แต่งตั้งผู้รับผิดชอบตามคำสั่งปฏิบัติงาน ในการดูแลรักษาปรับปรุงอาคารสถานที่ของกศน.ตำบล เพื่อจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ในกศน.ตำบลอย่างเหมาะสม มีการพัฒนาและปรับปรุงอาคารสถานที่ ตามที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ มีการประเมินผลกิจกรรมโครงการ ติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบาย และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน กศน.ตำบลริมโขง มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมด้านวิชาการ ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน มีแผนการเรียนการสอน โดยวิเคราะห์ผู้เรียน วิเคราะห์หลักสูตร และนำผลที่ได้มาสังเคราะห์ จึงเกิดเป็นแผนการสอน โดยมีครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำแผนการสอน ครูกศน.ตำบล ได้มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับวิชาการเงินเพื่อชีวิต โดยมีการนำเนื้อหาในเรื่องการออม และการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งสอดคล้องกับแผนจัดการเรียนรู้แบบฐานการออมทรัพย์ และมีการถอดบทเรียน สอง สาม สี่ มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ครูกศน.ตำบลริมโขง ได้มีการสำรวจ และจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในตำบลริมโขงขึ้น เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง นำมาสอดแทรกในกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษา ในการเข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษา อาทิ การศึกษาดูงานเกษตรทฤษฎีใหม่ สวนส้มใหม่เมืองเย็น ณ บ้านใหม่เจริญหมู่สี่ ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยมีนางอำไพ อโนมา เป็นผู้ให้ความรู้ และแหล่งเรียนรู้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ไร่ประสงค์เจริญกิจฟาร์ม ณ บ้านหาดทรายทองหมู่แปด ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยมีนายประสงค์ธรรมวงศ์ เป็นผู้ให้ความรู้ จากการศึกษาดูงาน ครูและนักศึกษาได้ถอดบทเรียนร่วมกัน และมีการพัฒนาพื้นที่กศน.ตำบล ให้มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ เช่น การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การทำปุ๋ยหมัก การทำน้ำหมักชีวภาพ การเพาะเห็ด และการจัดสรรที่ดินภายในกศน.ตำบล กิจกรรมทุกกิจกรรม ได้มีการประชาสัมพันธ์ในสื่อออนไลน์ ในรูปแบบเพจ Facebook และ คิว อาร์ Code เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาชีวิตของตนเองให้ดีขึ้นต่อไป ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีแผนงาน โครงการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาให้อยู่อย่างพอเพียง มีกิจกรรมที่หลากหลายและสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเอง พึ่งพาตนเองได้ เกิดความพอมี พอกิน และพอใช้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษาเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และสามารถเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับไปสู่ครอบครัวและชุมชนต่อไป ด้านการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ครูกศน.ตำบลริมโขง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ใฝ่รู้ ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ มีคุณธรรมจริยธรรม รู้จักพอประมาณ มีระเบียบวินัย มีความรอบคอบ ขยันหมั่นเพียร มีจิตสาธารณะ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตให้แก่ผู้เรียนและประชาชน โดยมีแผนงานและโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเข้าร่วมประชุม อบรม และสัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต และมีการปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมให้บุคลากร มีการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงมีการพัฒนากศน.ตำบลริมโขง จากการมีส่วนร่วมของนักศึกษา ชุมชน สร้างแหล่งเรียนรู้ภายในกศน.ตำบลเช่น แปลงผักปลอดสารพิษ บ่อปุ๋ยหมักอินทรีย์ น้ำหมักไข่เน่า เพื่อให้บริการแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจ เข้ามาศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลริมโขง ด้านผลลัพธ์ความสำเร็จ กศน.ตำบลริมโขง มีการดำเนินงานตามนโยบาย และแผนปฏิบัติการประจำปี ตามโครงการกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม และยืดหยุ่นตามความจำเป็น มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมสนับสนุน ดูแลรักษา และพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของกศน.ตำบล อย่างสม่ำเสมอ ครูกศน.ตำบล มีความรู้ความเข้าใจ เป็นตัวอย่างของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ปฏิบัติตน อย่างมีเหตุผล พอประมาณ กับศักยภาพของตนเอง รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและครอบครัว และได้รับการยอมรับให้ความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลริมโขง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลริมโขง สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของ ผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการอำนวยความสะดวก ให้คำปรึกษา สนับสนุนวิทยากรให้มาถ่ายทอดความรู้ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ในส่วนของนักศึกษา ได้มีการเข้าร่วมโครงการ และทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่น กิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษในพื้นที่กศน.ตำบลริมโขง หรือภายในบ้านของนักศึกษา เมื่อเกิดผลผลิต ก็สามารถนำพืชผักสวนครัวเหล่านั้น กลับไปประกอบอาหารได้ นอกจากนี้ การทำบัญชีครัวเรือน ในการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และรายวิชาการเงินเพื่อชีวิต ส่งผลดีแก่นักศึกษาในเรื่องการออมทรัพย์ ที่นักศึกษาสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์บุญจึงนะคะ จากกศน.ตำบลริมโขง ระดับชั้นม.ปลายค่ะ หลังจากการเรียนในวิชาการเงินเพื่อชีวิต ครูได้มีการสอนเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทำให้หนูมีความรู้ และได้ลงมือทำจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นค่ะ คือได้รู้ว่าตนเองมีการใช้จ่ายอย่างไร ใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายไหม หรือใช้จ่ายนอกเหนือจากความจำเป็นหรือเปล่า พอได้บันทึกไปทุกๆวันก็พบว่าในบางวันหนูจะต้องมีการซื้อผัก เช่น ผักชี ผักบุ้ง ผักกะหล่ำ และถั่ว โดยได้เห็นว่ากศน.ตำบลริมโขงก็มีผักเหล่านี้ หลังจากการพบกลุ่ม หนูก็จะนำผักเหล่านั้นกลับมาบ้านเพื่อประกอบอาหารค่ะ และครูก็ได้ให้กล้าผักมาปลูกไว้ที่บ้าน จึงทำให้หนูมีผักบริโภคในครัวเรือน ช่วยตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ด้วย จากที่เคยซื้อผักในตลาดทุกๆวัน ก็ทำให้รายจ่ายในส่วนนี้ลดลงไปเยอะเลยค่ะ ถ้าหากเงินเหลือหนูก็จะนำเงินไปออมในกระปุกออมสิน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้หนูรู้จักนิสัยทางการเงินของหนูมาก และมีประโยชน์มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
กศน.ตำบลริมโขง ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ซึ่งคือคุณประสงค์ธรรมวงศ์ ผู้เป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไร่ประสงค์เจริญกิจฟาร์ม โดยเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.ตำบลริมโขง ซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน โดยให้นักศึกษากศน.ตำบลริมโขง ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ในทุกๆภาคเรียน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านผู้มีประสบการณ์โดยตรง เพื่อให้มีการพัฒนารูปแบบการดำเนินชีวิต และมีวิธีการปฏิบัติตนที่เป็นเลิศ ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้นั่นเอง